โดยเห็นแบบนี้ก็ดีใจนำน้องอ้อเด้อลูกเด้อ โดยน้องอ้อดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ ดีใจเฮ็ดแบบใด
ดีใจเย้
<laughs> โดยดีใจเนาะ ทางเอื้อยก็ดีใจคือกันเนาะ
โดย
โดยดีใจนำน้องอ้อแล้วก็ยินดีนำน้องอ้อเด้อ
โดย
โดย อ่า คันดีใจก็มาตั้งใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นลูก อ่าพนมมือขึ้น
ขอขอบขอขอบใจพระอาจารย์หลายๆผู้มีบุญบารมีมาใส่ครอบครัวข้าน้อย ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งแรงเทินสาธุ
กราบสบายดีสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนเด้อมาพบมาพ้อกับสาวลำพรอีกแล้วเนาะวันนี้สาวลำพรก็เดินทางมาพี่แหละพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านของน้องอ้อเนาะวันนี้ก็มาร่วมยินดีกับน้องอ้อแน่แล้วก็มาเบิ่งงานนำเนาะแล้วก็มานัดหมายทางอ่าอ่าทางอ้ายใหญ่เพิ่นนำเนาะโอเคเนาะตอนนี้ก็สิเข้าไปหาทางน้องอ้อเลยเด้อก็ยังสิบ่บอกเนาะว่าอ้ายใหญ่คือไผให้อ่าพี่น้องติดตามรับชมแล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันเด้อก็มาฮอดเรือนของน้องอ้อแล้ว ทางสาวลำพรก็สิเข้าไปหาอ่าทางน้องอ้อเลยเนาะบ่ฮู้ว่าน้องสาวเพิ่นอยู่เรือนบ่แล้วก็เฮ็ดหยังอยู่เนาะแต่ก็เห็นรถจอดอยู่ก็คือสิแม่นอ่ารถในครอบครัวของน้องอ้อบ่โอโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องอ้อก็พอดีอยู่เรือนพอดีเลยเนาะสบายดีน้องหลา
สบายดี
โดยน้องอ้อเฮ็ดหยังอยู่
กำลังปัดเหือ
กำลังปั้นเรือนอยู่ เออมื้อนี้อยู่เรือนกับไผ
อยู่เรือนกับแม่กับพ่อ
อยู่ อยู่เรือนกับแม่กับพ่อ
แม่น
เอานั่งลงก่อนก็ได้ลูกโดยมื้อนี้ก็ฝนตกน้องอ้อเอ้ย
แม่น
<laughs> ลุยผ่านฝนมา แต่ตอนมาหั้นก็บ่แรงปานใดพอดีมาฮอดบ้านน้องอ้อนี่แรงคัก อืม โดย
อันนี้ฝนมันหากะตกเมื่อกี้นี้แล้วกี้มันก็ยังบ่ได้ตกมันหากัน
เอ อหากะตกนี่
แม่น
อุ๊ยแสดงว่าเอ้ยมาพร้อมฝนเลยเด้นี่ ชุ่มเย็นเลยเนาะ
โดย
<laughs> ดำนาแล้วบ่ไปมื้อเช้านี่มีคนมาหาอยู่บ่
มีลุงเหิมมาหา
โดย เออ ลุงเหิมมาหาเพิ่นมากับไผหะลูก
มากับบ่าวยาวแล้วก็บ่าวยว่า
ฮะ มาจักคนอ่ามาจักคน
มาสามคน
มาสามคนโอ้
แม่น
มาสามคน เออเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าหยังแหน่กะอีหล่า
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเรือนให้
โอ้เฮ็ดเรือนให้
แม่น
โอ้เอื้อยลำพรดีใจนำเด้อ
โดย
โดย อันน้องอ้ออันมักเรือนแบบใดแหละ
และมักเรือนก่อ
มักเรือนก่อโอ้
โดย
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดเรือนแบบใดให้ลูก
เฮ็ดเรือนก่อให้
เฮ็ดเรือนก่อให้
โดย
แบบที่เรามักเลยแม่นบ่
โดย
อืม ดีใจบ่
ดีใจ
เออ แล้วเพิ่นมามื้อนี้แล้วเพิ่นอั่นกลับออกไปโดนแล้วบ่
หากันกลับเมื่อกี้นี้
โอ้หากะกลับเมื่อกี้นี้เลยโอ้ทางเอื้อยลำพรก็มานัดกับเพิ่นนี่แหละ
โดย โดย
โดยมานัดกันกับเพิ่นนี่แหละ
เห็น
เออ เพิ่นขี่รถออกไปแล้ว
แม่นขี่รถออกไปทางดง้เห็น
โอ โอ้ เพิ่นไปงานทางอื่นต่ออีกเนาะ
แม่น
อืม ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ เพิ่นว่าสิสั่งเสามาให้ทางน้องอ้อ ได้ยินบ่
แม่น
เพิ่นเว้าให้ฟังบ่
ก็ได้ ก็เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่
โดย <laughs> ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจ
เออ ดีใจเลย อยากได้อยู่บ่แหละ มันคือความฝันของเราอยู่บ่แหละ
มันคือความฝันแบบว่าอยากได้ แบบว่าเรือนตัวนี้คือมันแบบผากะแตกหยังบัดนี้มันเพแล้ว ก็เลยอยากได้เรือนใหม่แบบฝนมาแล้วมันพะบ่มีบ่อนนอนหยังบัดนี้
อื ม
แถมก็ย้านมันพาถูกไฟก็ย้านไฟฟ้าช็อตหยังบัดนี้หั้น ก็เลย
โดย
ก็เลยอยากได้เรือนใหม่
โดย โดย เพิ่นสิ อั่น มาส่งเสาให้มื้อนี้เลยแม่นบ่
แม่น
อืม โดยโดย ซั้นเอื้อยลำพรก็สิอยู่ท่าเบิ่งเนาะ ร่วมยินดีนำน้องอ้อเนาะ
โดย
โดย น้องอ้อช่วงนี้พักเรียนเฮ็ดหยังแหน่ล่ะ
เกือเป็ด เกือไก่ เอาแบกเข้าคอกไก่ ไก่ในตะกร้า แล้วก็แบบบางเทื่อก็ว่างอยู่ก็นึ่งข้าว
อื ม
ล้างถ้วยเฮ็ดกิน
อืม
แล้วก็ไปหาขุดจิหล่อ หาหน่อไม้
โดย
แล้วก็ไปหาตึกเบ็ดหยังบัดนี้หั้น ธรรมชาติเลย
โอ้ ธรรมชาติเลย น้องอ้อเฮ็ดเป็นเบิดเลยบ่ที่เว้ามานี่
แม่น เฮ็ดเป็นเลย
เฮ็ดเป็นหมดเลย
โดย
โอ
มื้อนั้น้ก็ตื่น ตื่นแบบว่าเรากำลังนอนอยู่เนาะ หมู่
โดย
หมู่มาปลุกว่าว่า อ้ออ้อตื่นตื่นตื่นไปสีดเบ็ด เราก็เลยตื่นเสยหน้าหยังตื่นแล้วก็ไปสีดเบ็ดกับหมู่เลย
เออ ไปสิดอยู่ไสหาไกลบ่
สีดอยู่ห้วยใกล้ใกล้หนึ่ง
โอ
ไปสิ้ตามเฮานี่แหละ
ได้หลายอยู่บ่ โดย อ่ะ สบายดีเด้อผู้บ่าวน้อยเด้อ อ่ะ สบายดีก่อนลูก โดย สบายดี ป๊า ผู้บ่าวน้อยก็ได้ โดยโดยโดย <laughs> สิดเบ็ดก็เป็นเนาะน้องอ้อนี่เนาะอืม
แม่น
ไปกันหลายคนบ่
หมู่ ไป ไปสามคน บักสุกแล้วก็บักตี เรา
โอ้ โดย หมู่เข้าโรงเรียนนำกันน่ะบ่
แม่น หมู่ หมู่เราอะชื่อตี ป. ห้า
โอ้ หมู่อยู่ ป. ห้า แต่น้องอ้อนี่อยู่
โดย
ป. สาม
แม่น
อืม หมู่ต้องอายุใหญ่กว่าบ่
แม่นปีหน้าเพิ่น้ก็ขึ้น
โอ
ม. หนึ่ง
อืม สิได้เรียนคนละบ่อนแหล้วซะ
โดย
คือเรียน อั่น
เด้ ชุดของสาว
ประถมนี่ฮอดไสลูก
ประถมฮอด
ประถมนี่เรียนอยู่ไส
เรียนอยู่ดงเห็น
เรียนอยู่ดงเห็น
แม่น
อ๋อ ถ้ามัธยมต้นเดะซะ
มัธยมต้นก็ประมาณเรียนอยู่ไสว้า ลืมแล้ว
โอ้ แต่ว่าบ่ได้เรียนอยู่ดงเห็นบ่
แม่น
ต้องแยกโรงเรียนอีกต่างหากบ่
แม่น
โอ้ แล้วบัดนี้มัธยมปลายเดะซะบัดนี้ ม. สี่หา ม. เจ็ดเดะ
ม. สี่หา ม. เจ็ดก็เข้าอยู่หนองปกช่อง เอ้อ หนองบัวส่องนี่แหละ
อืมต้องไปอีกโรงเรียนหนึ่งต่างหากอีก
แล้วก็แถวดงกิโลก แม่น แถวดงกิโลก ดงกิโลหยังบัดนี้แหละ
โอ
ไปแถว้นั้น
ต้องไปอีก
แม่น โรงเรียน
ไกลบ่
ก็ไกลเติบ
ดงกิโล ไกลเติบใด
แม่น
แต่ว่าเพิ่นมีรถอันนั้นให้บ่ เพิ่นมีรถ อั่น รับส่งบ่คันเราไป
บ่มี เพียงแต่เรา เราก็ คันเราใหญ่ คันรถตัวนี้บ่แพงเราก็ขี่รถตัวนี้ไป บางเทื่อบ่มีก็ไป
อื ม
ขี่นำหมู่ไปโรงเรียน
โดย
บ่มีเงินซื้อรถ
ก็ขี่รถ ไปเองเลยเนาะ ไปเองได้เนาะ
แม่น
อืม
รถคันรถ
น้องอ้อ อั่น ความใฝ่ฝันของน้องอ้อนี่ คันน้องอ้อเรียนจบนี่น้องอ้ออยากไปเรียนหยังต่อ
อยาก
จบม. เจ็ด นี่นะ
อยากไปเรียน
แบบใหญ่เป็น ใหญ่แล้ว หะ
อยากไปเรียนหยังวะ อยากไปเรียนท่านหมอ
<laughs>
อยากเป็นท่านหมอ
อยากเป็นท่านหมอ อยากเป็นท่านหมอ
แม่น
โอ้ มักบ่
มัก แบบว่าสักยาให้เด็กน้อยอิหยังแบบนี้
มักแม่นบ่ เออ มักสักยาให้เด็กน้อย มักใส่ชุดขาวแม่นบ่ลูก
แม่น แม่น
อืม นายครูบ่มักบ่นายครู
นายครูก็มักอยู่
มักคือกัน คันนายครูเดะ เป็นนายครูสอนภาษาหยัง
ภาษาลาว
ภาษาลาว เป็นครูสอนภาษาลาว
แม่น แม่น
โอ้ พานักเรียนฟ้อนนำ ร้องเพลงพร้อม
แม่น
แม่นบ่
แม่นพานักเรียน้คิดไล่เลขอิหยังแบบนี้
โอ อ๋อ เป็นครูสอน อั่นคณิตศาสตร์นำ
แม่น แม่น
อืมโดยโดย
แต้มรูปอิหยังแบบนี้
น้องอ้อแต้มได้บ่
แต้มได้
อืม อยากเห็นเดะเนาะ
แต้มภูผา
แต้มภูผาก็ได้
แม่น
เออ เราจินตนาการเองเราบ่
แม่น แต้ม
วาดภาพเองเรา
แม่นแต้มภูผ้า
โอ
เรือน ต้นไม้ แล้วก็หนองปลา
อืมโดย มีสีระบายนำ
บ่มี บ่มีเงินซื้อ
โอ้ บ่มีบ่
แม่น
อ้าว เดี๋ยวติดหนี้ไว้ซั้นเด้อ เดี๋ยวเอื้อยลำพรสิซื้อมาฝากเด้อ
โดย
เออ เอาสีแบบสี สีสอเอาเนาะ มันจึงงามเนาะ
โดย โดย
คันสี อั่น น้ำหมึกแล้วมันเจียมซอดหั้นนะ
โดย
เอาสีสอเอาเนาะ จั่งงามเนาะ โดย อันนี้ก็คือความใฝ่ฝันของเพิ่นเนาะพี่น้อง
อยาก เราอยากเราอยากเราอยาก เราอยากได้ถุง
เพิ่นอยากเป็นหมอ
อยากได้ถุงนำ อยากอยากได้ถุงสี ถุง
อ๋อ เป็นถุงสี
แม่น ถุงสีแล้วก็ถุงพาย
อืมโดย
ถุงเป้หยังก็บ่มี ถุงเป้ก็ขาดไปแล้ว
อืม เราไปโรงเรียนนี่ อ่า มีหมู่อยู่บ่
ก็มีอยู่บ่หลาย
มีบ่หลาย
แม่น
อืม คือมีบ่หลาย
เพราะว่าเขาก็บ่อยากมาหลิ้นนำเรา เขาดูถูกเราว่าเราเป็นคนจน เราบ่มีเรือนหยัง เราเป็นคนทุกข์
อื ม มีบ่ลูก แบบนี้ก็มีบ่
มี
มีเนาะ
แม่น
แต่ว่าหมู่ที่เขาเจ้าดีนำเราเดะซะ
มีหมู่ที่ดีนำเราเขาก็บ่เว้าอิหยังเว้ย บัดที่เรามีเขาก็แบ่งเรา
อ๋อ
บัดที่เรามา บัดที่เรามีเราก็แบ่งเขากินอิหยังแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ก็มีคือกันแบบนี้ก็ มีทั้ง อั่น หมู่ที่อยากคบเราแล้วก็บ่อยากคบเราแม่นบ่
แม่น
โอ้ แต่ก็บ่เป็นหยังน้องอ้อบ่ต้องใส่ใจเด้อ น้องอ้อบ่ต้องแบบคิดหลายเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
เออ ผู้ใดดีเราก็ดีกับ ผู้ใดบ่ดีเราก็ อ่า ต่างคนต่างอยู่เนาะ
โดย
เออ เราก็บ่ต้องใส่ร้ายทางเขา เขาก็บ่ใส่ร้ายเรา ต่างคนต่างอยู่เนาะ อืม
โดย
น้องอ้อก็อยู่แบบนี้ก็มีความสุขแม่นบ่
แม่น
อืม โดยแม่น หมู่หลายก็ เอ่อ ถ้าหากว่าหมู่แบบบ่ดีกับเราหั้นนะ บ่จริงใจกับเราหั้นนะ บ่มีก็ได้
โดย
มีน้อยดีกว่าเนาะ
โดย
โดย <laughs> ป้าทางนั้นมาส่งเสาแล้วเนาะน้องอ้อปะไปเบิ่งน้ำเพิ่นป้าพี่น้องเอ้ยทางอันอันทางบนเฮ็ดเสาเพิ่นก็เอาเสามาส่งถึงเฮือนเลยเนาะป้าน้องอ้อป้าพุ่นนะเพิ่นเอาเสามาส่งส่งกันถึงที่เลยมื้อนี้ก็ได้สบายดีเด้อสิเอาลงทางใดเนาะเอาลงนี่เลยบ่แม่น้องอ้อ
จักเสาอะเนาะ
จักเสานี่น้องอ้อฮะ
เสานี่เราสั่งเอาดีกว่าแบบว่า
หึ
คันเราบ่สั่งเอานี่เราต้องซื้อปูนมาเฮ็ดเสานี่กว่าสิแห้งเราสั่งเอายังดีกว่า
สั่งเอายังดีกว่าอืมคันเราเฮ็ดเองมันต้องซื้อปูนซื้อแร่แม่นบ่น้องอ้อ
แม่นซื้อทรายอีก้เปลืองเงิน
โอ เปลืองเงินหลายเทื่ออีกแม่นให้เพิ่นมาส่งดีก่อนเนาะน้องอ้อคือมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวนี้เจ้าคือรู้ว่าต้องใส่ปูนใส่แร่ใส่ทราย
เพราะว่าเบิ่งลุงเฮ็ดหยังนี่เราก็เลยรู้ว่าลุงเฮ็ด
ฮะ อ๋อเบิ่งลุงเฮ็ด
แม่น เห็นลุงเขาเฮ็ดก็เลยว่าเพื่อ
โอ้ลุงเป็นช่างบ่
แม่น
อืมโดยเจ้าอยากให้ลุงเฮ็ดบ่เฮ็ดเรือนให้เจ้านี่
อยากให้เฮ็ด
อยากให้เฮ็ด
แม่น
<laughs> เจ้าก็ต้องอ่าเว้ากับเพิ่นเด้อลมกับเพิ่นเด้อมาเฮ็ดให้น้องอ้อได้บ่ว่าสิ
โดย
โดยว้าทางสร้างเพิ่นก็เนาะยกเลยย่อเลยพี่น้องเอ้ยหกคน
นักแม่
ฝั่งละสามตอนนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็มาแล้วเนาะสบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดีอ้าเอื้อยมาก็พอดีพ้อเลยเนาะ
แม่น โอ้ย ดีใจเด้ <laughs> ดีใจเย้
<laughs> ดีใจบ่โดยมาร่วมดีใจนำ
เออตกใจ
<laughs> โดย
ดีใจเด้
เอาบักหล่าเดี๋ยวผู้หนึ่งลูกอ่าบักหล่าก่อนเด้อนะนั่งลงก่อนลูกอ่านั่งลงก่อนเด้อลูกเด้อโอ้ยดีใจนำเด้อน้องอ้อเด้อดีใจนำครอบครัวน้องอ้อนำมื้อนี้ก็นั่งเสาไปก่อนเนาะน้องหล่าเนาะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง แม่น
โดยยังบ่ทันได้ตั้งพี่น้องเอ้ยหาก็มาส่งอุ่นๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เลยนั่งยังร้อนอยู่บ่น้องอ้อ
นั่งฮ้อนก้นอยู่
นั่งยังร้อนก้นอยู่บ่
มีฮูนำเนี่ย มีฮูนำ
ฮะ
ฮูมันก็หลาย
มีหูนำ โดยแม่นแหละเพิ่นก็เฮ็ดรูไว้เพื่อว่าเทคานแหละเพิ่นสิเอาเหล็กหั้นสอดเข้านี้เนาะเพิ่นสิเอาเหล็กสอดเข้านี้แม่นแหละยังอุ่นๆอยู่แม่นบ่
โดย ถามเพิ่นแหน่อยากให้ถาม
โดย เออทางเราก็มาเห็นแบบนี้ก็ดีมกดีใจแหละเอ้ย
โดย
โดย อันนี้ก็เป็นขั้นเริ่มต้นเนาะเอ้ยเนาะอืมเป็นขั้นเริ่มต้นดีใจนำน้องอ้อแล้วก็ครอบครัวหลายๆโดย
ใจ
โดยที่มีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะก็คือทางพระอาจารย์เพิ่นหั้นแหละเอื้อยเนาะ
มื้อหน้าเจ้าสิมาอีกบ่
โดย มา
อยากให้มาคุมื้อเอ้ยน้อง
ให้มาคุมื้อเลย
อยากให้มา อยากให้มาคุมื้อ
แม่น
แท้บ่
แท้
โอ้ย เจ้าสินึ่งข้าวเลี้ยงเอื้อยบ่มาทุกมื้อ
เลี้ยง
<laughs> เลี้ยงอีกเนาะ รับเลี้ยงอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางน้องอ้อเพิ่นรับเลี้ยง คันซั้นสาวลำพรก็สิมา มาตลอดเลยซะ ได้บ่
เอา เอาเห็ดระโงกมาให้นำกับสิซื้อหมากนัดให้
เอาตอนเอื้อยนี้
แม่น
อ้าแม่นซะบ่
แม่น
เฮ็ดละโงกหาเอง
แม่น หาเอง
อื
เมื่อกี้นี้ก็ยังเอาหมากนัดให้ลุงเหิม
ม อืม เอาบักนั้นให้ลุงเฮิมอีก เอาบักนัดมาแต่ไส
ซื้อเอา
ซื้อเอา เออ ซื้อ ซื้อต้อนลุงเฮิมอีก
แม่น
โอ้ย สิบ่ยังแบ่งให้เอื้อยลำพรแหน่บ่มื้อนี้
ยังหน่วยหนึ่ง
ยังหน่อยหนึ่ง <laughs> โดยบ่เป็นหยังให้น้องเก็บไว้กิน เดี๋ยวมื้อหน้าเราจั่งมากินนำกันเนาะ โดย เออ เออ พอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้น้องอ้อมหน่อยหนึ่ง บ่หลาย โดยพอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้น้องอ้อมหนึ่งแสนกีบเนาะ ไว้ให้น้องอ้อมซื้อในสิ่งที่มันจำเป็นเด้อ
โดย
โดยไว้ซื้อในสิ่งที่มันจำเป็นเนาะ อ่า ผู้ใหญ่ผู้นี้เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะลูกเนาะ โดย
ดูแม่
อ่า ขอบใจเพิ่นก่อนลูก
ขอบใจ
โดยขอบใจ โดยทางนี้เอื้อยก็ อันเราก็สิขอกลับก่อนเด้อเอื้อยเด้อ โดยไปมื้อหน้าก็สิมาเยี่ยมยามใหม่คือเก่าหั้นแหละเอื้อย บ่ได้ไปทางใดดอก มาเยี่ยมยามทางนี้คือเก่าเนาะ
ยำยำน้องออกคือเก่า
โดย แม่นแม่นแม่นขอบใจเด้อ เอาสบายดีก่อน
พร
สบายดี
โดยสบายดี เอาบักหลาสบายดีก่อน
สบายดี
โดย ตอนนี้ทางช่างเพิ่นก็เอาเสามาส่งครบตามจำนวนเนาะ รวมเบิดแม่นสิบห้าต้น ก็มื้อนี้ก็มาเห็นแบบนี้ก็รู้สึกดีใจเนาะ แล้วก็ยินดีทางครอบครัวของน้องอ้อหลายๆ ที่จะได้เรือนใหม่คือบ้านคือเมืองหมู่แล้วเนาะ อันนี้ก็แม่นเรือนเก่าของน้องอ้อเนาะ เสาก็เซเซใกล้สิล้มแล้วพี่น้องเอ้ย คันหากว่าตั้งเรือนใหม่แล้วเนาะ ทาง อ่า หลังเก่าเพิ่นนี่ก็ต้องได้ม้างเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะปลูกอยู่บ่อนนี้เลยเนาะ บ่อนเรือนเก่านี้เลย แล้วก็จะม้างเรือนหลังนี้ออกเนาะ แล้วจึงค่อยตั้งอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ทางสาวลำพรก็บ่มีหยังนอกจากขอขอบบุญขอบคุณมายังผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เมตตาครอบครัวของน้องอ้อ ขอให้ท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเทอญ สำหรับมื้อนี้สาวลำพรก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมและรับฟัง เป็นกำลังใจให้กับสาวลำพรแหน่เด้อ ขอขอบใจ สบายดี